สวัสดีครับ วันนี้น้องผ้าไหมมาเที่ยวชมวัด พงซอนซานะลูก เป็นวัดที่เก่าแก่ฮะ อีกวัดหนึ่งนะลูกนะศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเกาหลีนะครับ น้องผ้าไหม เดินไป ด้านหน้านะลูกนะ เดี๋ยวเราไปกราบขอพร นะครับลูกนะ หนูเคยมาแม่เคยมาขอหนูอยู่ที่นี่เมื่อหลายสิบปีก่อนลูก โอ้ดอกไม้สวยมากเลยลูกผ้าไหมมาดูนี่ดอกดอกซากุระลูก ผ้าไหมตามมาลูก ใช่ตามพ่อมานะคะ <laughs> เห็นดอกไม้ไหมลูก ดอกไม้อย่างนี้ลูก ผ้าไหมค่ะลูก ดอกไม้ ดอกไม้สวยนี่ไงลูกมาสาธุนี่ลูก วัดพงซอนซานะครับ น้องผ้าไหม ผ้าไหมมาสาธุนี่ลูกเห็นไหม ค่ะลูกเดินมาเรื่อยๆลูก นี่มามานี่ลูกมา ตามพ่อมา